พี่น้องครับหลังจากที่ราคาข้าวเปลือกเจ้าสดนาปรังครับราคาลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับนะครับวันนี้นะครับราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังครับมีแนวโน้มที่ดีขึ้นครับพี่น้องครับ ราคาจะยังไม่สูงเท่าที่ควรครับแต่ก็เริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วครับพี่น้องครับราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับราคาตกต่ำนะครับข้าวนาปรังครับเป็นราคาข้าวที่ตกต่ำมากที่สุดครับพี่น้องครับ หลังจากที่วันหยุดยาวที่ผ่านมานะครับเปิดสัปดาห์มาครับวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับราคาข้าวเปลือกเจ้าสดนาปรังครับราคาขยับขึ้นเริ่มมีสัญญาณที่ดีนะครับพี่น้องครับ สวนทางกับราคาข้าวเปลือกหอมมะลินาปีครับราคายังร่วง ลดลงอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับสวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตราคาข้าวเปลือกทั่วประเทศครับประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้องครับข้าวเปลือกเจ้าสดนาปรังครับราคาเริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้นครับพี่น้องครับความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ราคาปรับขึ้นครับพี่น้องครับกรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ ห้าพันสี่ร้อย บาทถึง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ ห้าพันหกร้อย บาทถึง หกพัน บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ ห้าพันสองร้อย บาทถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ ห้าพันห้าร้อย บาทถึง ห้าพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ ห้าพันห้าร้อย บาทถึง ห้าพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนนทบุรีวันนี้ราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ ห้าพันแปดร้อย บาทถึง หกพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ ห้าพันแปดร้อย บาทถึง หกพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ ห้าพันห้าร้อย บาทถึง ห้าพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ ห้าพันสี่ร้อย บาทถึง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ ห้าพันหกร้อย บาทถึง หกพัน บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ ห้าพันหกร้อย บาทถึง หกพัน บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ ห้าพันหกร้อย บาทถึง หกพัน บาทต่อตัน จังหวัดอยุธยาวันนี้ราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ ห้าพันเก้าร้อย บาทถึง หกพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ ห้าพันหกร้อย บาทถึง หกพัน บาทต่อตัน จังหวัดนครสวรรค์วันนี้ราคาปรับขึ้นครับรับซื้อตันละ ห้าพันเก้าร้อย บาทถึง หกพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ ห้าพันหกร้อย บาทถึง หกพัน บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ ห้าพันสามร้อย บาทถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ ห้าพันแปดร้อย บาทถึง หกพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครศรีธรรมราชครับทางภาคใต้นะครับรับซื้อตันละ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกหอมปทุมสดนาปรังครับความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้มีราคาปรับขึ้นปรับลงครับพี่น้องครับกรุงเทพมหานครครับราคาปรับขึ้นรับซื้อตันละ เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทครับวันนี้ราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ เจ็ดพันสองร้อย บาทถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาทถึง เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกแห้งหอมปทุมนะครับความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ราคาคงที่ยังไม่ขยับครับพี่น้องครับจังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ เก้าพัน ถึง เก้าพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ แปดพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ เก้าพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ เก้าพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ แปดพันห้าร้อย บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเหนียวกขหกเป็นราคาข้าวเปลือกแห้งครับวันนี้ราคาขยับลงครับพี่น้องครับจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีครับวันนี้ราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมวันนี้ราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับวันนี้ราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดเลยรับซื้อตันละ เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารครับวันนี้ราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับราคาข้าวเปลือกของมะลินาปีครับเป็นราคาข้าวแห้งครับจากราคาที่สูงกว่าข้าวทุกชนิดครับวันนี้ราคาปรับลดลงอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้ราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้ราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรครับวันนี้ราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้ราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอำนาจเจริญครับวันนี้ราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมวันนี้ราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันนี้ราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายครับวันนี้ราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเลยรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ส่วนราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับทางภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางครับที่พี่น้องเพาะปลูกข้าวนาปีครับพี่น้องครับวันนี้ราคายังนิ่งครับยังไม่ขยับครับพี่น้องครับจังหวัดสระแก้วรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุโขทัยรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อตัน ช่วงนี้นะครับราคาข้าวเปลือกหอมมะลินาปีราคาลดลงเรื่อยๆครับพี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรครับที่นำข้าวไปขายแล้วก็ไปซื้อปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็ราคาแพงครับพี่น้องครับแต่ละโรงสีแต่ละพื้นที่นะครับจะรับซื้อข้าวเปลือกพี่น้องเกษตรกรไปขายนะครับจะรับซื้อในราคาที่แตกต่างกันครับขึ้นอยู่กับคุณภาพข้าวของพี่น้องเกษตรกรครับถ้าคุณภาพดีนะครับราคาก็เท่ากับป้ายรับซื้อครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ